ครับสวัสดีผมไร้นามเกมเองนะครับผม วันนี้เรามาอยู่ในเกม LOR หรือ Legend of runeterra นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น deck เอ้ยไม่สิ เราก็จะมาปั่น rank นะครับยาวๆไปนะครับ วันนี้เราก็มาจะมาเก็บ quest ด้วยนะครับผม Grand Moments Play card that cost six mana six mana ก็คือเล่นต้องเล่นการ์ดที่มีในเกมนั้นต้องเล่นการ์ดที่มีมาหก mana เป็นจำนวนหกครั้ง ผมทำไปแล้วสองครั้ง ยังเหลืออีกสี่ <laughs> โอเค วันนี้เราก็กำลังจัด deck deck ใหม่อยู่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวรอดู ตอนนี้งบยังไม่มีครับ เอออย่าลืมเก็บ quest ประจำวันนี้ด้วยนะครับ เอ้ยช่วงนี้ก็อากาศร้อนๆนะ เปิดแอร์ซะ ค่าไฟไม่ขึ้นหรอก จริงๆค่าไฟไม่ขึ้น อากาศแม่งร้อนจริงๆเลยนะท่านผู้ชม มันร้อนตับแตกจริง อืมอืมใช่ไหม ใช่ไหมฮะใช่ไหม อากาศมันร้อนแต่กูอยู่ในห้องเปิดพัดลม เย็นเลย โอเค เราก็จะมาเล่นเกม เราก็จะมาลง rank ดัน rank นะครับ ด้วย deck ยาโซครับ พี่น้องนั้นเราก็เริ่มกันเลยดีกว่าครับ กด rank ครับ แล้วไปกันเลยครับ พี่น้อง
Two hours later.
เอาละเราก็หาผู้แข่งเจอแล้วบอสเกอร์โคโนแกก็ใช้ deck เหมือนฉันใช่ไหมนั่นก็เข้ามาเลยมะเร็งของใครจะแข็งแกร่งกว่ากันโอ้โหเจอมะเร็งงั้นเหรองั้นขอดูฝีมือนายหน่อยสิว่าจะสู้ฝีมือฉันได้ไหมโอ้โหจวดฉันได้มาแล้ว แต่ฉันไม่มีตัวจะลงอ่ะจวดเอาแล้วไงความสามารถนี้เมื่อ when I summon grand อะไรเมื่อฝั่งมัน summon มาก็ เอ่อ เอ่ออันนี้ไปสตันโตคาตูมเจ็บใช่ไหมล่ะ N ลาว It's my turn จั่ว ทางผม ลง ต้องการรอก ทำไมทำไมกูต้องแบบกระดกริ้นด้วยล่ะ รอเรือก็คือรอเรือรอริงก็คือรอริง ทำไม ทำไมรอลิงเอ๊ะทำไมรอลิงกระดกลิ้นอ่ะอ๋อ ก็ เรืออยู่ในลิงไงเฮ้ยมีแต่ลิงอยู่ในเรือเอออะไรของมัน เอาไงละเอา จัดการในตัวนี้ไป ปึ้ง เป็นตัว support ที่ดีนี่นายนะ ดูหน่อยสิว่านายจะแข็งแกร่งขนาดไหน อืมกำมือเป็นตั้งหกเนี่ย โอ้ย recall เลยเหรอ อ่ะก็ได้ เราจะไม่ใช้การ์ดเยอะ แล้วแอน เฮ้ย ลืมลงเลย เสียดาย ลงตัวนี้มา มาไง โว้ย เห็นทีกูต้องใช้การ์ดใบนี้ซะละ ขึ้นไป ฉันจะให้แกขึ้นไป ฮั่นแน่จะลงมางั้นนะไม่มีทาง ตีมา เราป้องกันแค่ตัวเดียวครับ ตัวนี้ ป้องกัน แล้วแอบ เทิร์นฉัน เดี๋ยว คนอย่างเราอะนะ มาเลย มาเลยของฉัน ยาซัว อืม โอ้โห ก็ขนาดนี้เลยงั้นเหรอ ไปเลย นายคิดว่าจะต่อสู้กับฉันได้ เข้ามา ฉันน่ะคือมะเร็ง แต่แกไม่ใช่ โอเค Shadow ความมืดจะปกคลุมทุกสิ่ง นายคิดเหรือว่านายจะชนะฉันได้ มีตัวจะลงอีกไหม เข้ามา โอ้โห ฉันขอลงใบนี้เลยแล้วกัน เฮ้ย กลับเลยเหรอ กลับเลยเหรอ อ่ะ ไม่เป็นไร สายชาติอยู่นี่ โอ้โห เชนเลย น้องเชนกูมาเลย ฉันไม่เคยกลัวนายหรอก รู้ไหม มาเลยสิเธอนายเนี่ย ช้าจัง นอนรอเลยไหมเนี่ย
Two thousand years later.
นอนรอเลยนะ หืม หน่าดิ เราต้องเอาใบนี้มาละ เอาเลือดใส่ โอเค กล้าขนาดนี้เยอะอย่างนะ งั้นก็เจอนี่ไป เอ้ย ชอบตันจัง ตันเก่งเนอะ โอ้ แล้วจะสู้ยังไง เฮ้ย มึง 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 มึงจะเอาตัวนี้ให้ตันเลยใช่ไหม <laughs> มึงจะเอาตัวนี้ให้ตันเลยใช่ไหม ยอม เจอแบบนี้ไป กูก็ยอม รวมไหมอะไร จบเลยไหม จบพอดี จบเลยอ่ะ <laughs> โอ้จบละ จบละเออนาย นายแข็งแกร่ง นายทำให้ฉันดูแย่ Defeat อ่ะ
時を止まれザ・ワールド。
แกยังอ่อนหัดเกินไป ฝากไปก่อนเถอะฝากไปก่อนเถอะนายนะ แกทำให้ฉันดูแย่ เออผมขอหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปมันยาวจริงๆครับ ผมตัดไม่ทันครับ มันมันรายละเอียดเยอะ ผมขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เออคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็รอดูนะครับ แล้วก็ผมมีแฟนเพจแล้วนะ ไปติดตามช่องแฟนเพจผมด้วยนะครับ อยู่ได้อยู่ใต้ลิงก์คลิปชั่น ไปติดตามกันเยอะๆเลย ผมจะได้มีกำลังใจด้วยนะ เออ งั้นก็แค่นี้ครับ บาย
You thought that we were weak, but we coming right back. This time you're gonna see how we do it like that. We're living like giants, yeah, giants. We're bigger than giants, we're giants. Oh, sleeping giants, sleeping, sleeping giants.